ดวงดีดาวดีพอทำนายทายทักบอกดวงจะดีบางคนบอกโม้จังพอดาวไม่ดีทำนายดวงไม่ดีก็โกรธอีกไงไม่รู้จะเอายังไงผมนะหมอดูอ่านดวงตามดาวครับตำแหน่งดวงดาวครั้งนี้ฟังชัดๆเลยนะโอกาสแบบนี้โอกาสรวยเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งคือท่านครับใครรู้ไหมราศีกันดวงชะตาราศีกันประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับชมรับฟังได้ทั้งแบบราศีและลัคนาตามข้อมูลหน้าจอเลยนะครับท่าน คืออย่างนี้นะฟังแล้วดูภาพโครงสร้างดวงดาวประกอบด้วยดาวพฤหัสบดีดาวเจ้าเรือนพันธุและเจ้าเรือนปัตตนิเดินผิดปกติหรือเสริฐข้ามราศีคือหมายความว่าดวงดาวทุกดวงเนี่ยเดินผิดปกติเดินวิปริตเป็นปกติอยู่แล้วแหละฟังแล้วงงไหมคือเดินผิดปกติเป็นปกติอยู่เสมอแต่ถ้าเดินผิดปกติพักมนเสริฐอยู่ในราศีเดิมนะอันนี้ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเดินหลุดกรอบข้ามมาอีกราศีหนึ่งอันนี้จะส่งผลให้พลังงานความหมายดาวดวงนั้นๆแรงจะแรงดีแรงร้ายก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ยังดาวพฤหัสดวงเนี้ยให้ผลดีโคจรข้ามราศีจากเรือนกัมมะเข้าเรือนลาภะของชาวราศีกันตั้งแต่วันที่สองตุลาคมและอยู่ไปถึงวันที่ยี่สิบสามธันวาคืออยู่ตำแหน่งนี้ประมาณสามเดือนเปรียบแล้วเหมือนดาวเนี่ยเข้ามาทดลองงานนึกถึงตัวเองนึกถึงลูกน้องสิครับตอนทดลองงานยังไม่ผ่านโปรเนี่ยเป็นไงบ้างล่ะตื่นก็ตั้งแต่เช้าเลยมาหน้าออฟฟิศประตูยังไม่เปิดมาทำงานก่อนใครมีงานไม่มีงานไม่รู้ข้าต้องไปข้าต้องมาอย่างน้อยไปให้รู้ว่าเจ้านายที่มาบ่ายสามเห็นหน้าเห็นตาหรือวันใดวันหนึ่งเนี่ยเขามาเปิดกล้องเช็คกล้องเฮ้ยไอ้นี่มันมาตั้งแต่เช้าเลยเว้ยนั่นต้องอย่างนั้นใช่ไหมครับเหมือนกันครับดาวพฤหัสเข้ามาทดลองงานครั้งนี้สถิตเรือนราภะดาวดวงนี้ต้องสร้างสิ่งดีสร้างความพึงพอใจให้กับราศีกันเรียกว่าเร่งสร้างผลงานช่วงโปรให้เข้าตาดาวเจ้าเรือนพันธุโคจรเรือนลาภะลาภะคือโชคลาภหรือโอกาสดีๆพันธุคือบ้านหรือความมั่นคงถ้ามีโชคลาภเป็นลาภลอยเป็นเงินทองก็ต้องเป็นเงินก้อนใหญ่ประมาณว่าซื้อบ้านสร้างบ้านใหม่ได้เลยถ้าเป็นโอกาสดีๆไม่ว่าจะเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวจ้องเป็นสิ่งที่ทำให้ชะตาชีวิตของราศีกันนั้นมั่นคงยั่งยืนขณะเดียวกันดาวพฤหัสยังเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิหรือบางคนเรียกว่าปัตตนิซึ่งก็อันเดียวกันแหละปัตตนิมาลาภะความหมายนี้คือโชคลาภโอกาสเกิดเพราะคู่ครองคนรักแฟนเรานำโชคลาภหางานมาให้เงินทองรายได้ดีไม่เช่นนั้นอาจจะร่ำรวยจากการลงทุนเข้าหุ้น ทีนี้เจาะลึกลงอีกตอนเกริ่นนำผมบอกว่าเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งนั่นหมายความว่าสิ่งที่ราศีกันจะได้ต้องไม่ใช่รางวัลที่หนึ่งต้องไม่ได้รวยเพราะหวยไม่ต้องไปกว้านซื้อลอตเตอรี่ไม่ต้องมาถามนะครับว่าเล่นเลขอะไรดีจานเหตุผลเพราะว่าเวลาเดียวกันนี้นั้นพระราหูราชันแห่งโชคลาภสถิตเรือนอริถึงพระราหูจะเป็นเกษตรแถมมีดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ของพระราหูมาเกาะกลุ่มร่วมด้วยก็ตามแต่ด้วยความที่เป็นดาวเจ้าเรือนอริโอกาสที่จะถูกรางวัลใหญ่โอกาสที่จะมีลาภลอยทำให้ตั้งตัวได้เปอร์เซ็นต์ไม่มากนักแล้วต้องไม่ลืมว่าความเป็นตัวตนความหมายของดาวพฤหัสเนี่ยแปลว่าความรู้การศึกษาระเบียบกฎเกณฑ์ผู้ใหญ่คนอุปถัมภ์เมื่อดาวโคจรเข้าเรือนลาภะและเป็นดาวพฤหัสโอกาสลาภลอยไม่ใช่แต่จะเป็นโอกาสที่ได้จากสิ่งที่ท่านทำจากอาชีพการงานจากการค้าการลงทุนจากคนรักคู่ครองจากผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเป็นไปได้ว่าผู้มีอิทธิพลนักการเมืองเขาหยิบยื่นโอกาสมาให้ราศีกันหรือราศีกันนี่แหละตัวท่านเองไปศึกษาค้นคว้าเรียนรู้ทดลองด้วยตัวเองประสบความสำเร็จรวมตลอดกระทั่งไปสอบชิงทุนเรียนต่อนำเสนอผลงานวิจัยทำรีเสิร์ชได้รางวัลสร้างประวัติศาสตร์กับการค้นคว้าบางสิ่งบางอย่างเหมือนเอดิสันประดิษฐ์หลอดไฟเหมือนหลุยส์ปาสเตอร์เจอเชื้อโรคเปิดโลกการศึกษาค้นคว้าเผยความลับที่ผู้คนอยากรู้อยากตามหามานานหรืออีกนะเรียนสำเร็จเกียรตินิยมเรียนสำเร็จแล้วบริษัทใหญ่เรียกตัวนักธุรกิจเชิญตัวเพื่อให้ไปเป็นหุ้นส่วนผลักดันโครงการใหญ่ธุรกิจแสนล้านนี่ประมาณนี้เลย โครงสร้างดาวใหญ่ดาวพฤหัสดาวเสาร์และพระราหูสถิตตำแหน่งนี้ระยะหนึ่งแล้วครับอย่างที่ผมเคยนำเรียนดาวใหญ่เนี่ยเป็นเหมือนเสาบ้านรองรับน้ำหนักบ้านทำบ้านให้เป็นบ้านดาวใหญ่ใช้ทำนายระยะเวลายาวๆรอบปีนี้ชีวิตเป็นยังไงปีนี้ดวงจะดีไม่ดีแต่ถ้าอยากรู้ว่าสิ่งดีๆที่พูดมาเนี้ยจะได้ตอนไหนเมื่อไหร่ต้องพิจารณาดาวเล็กดาวน้อยที่เหมือนผนังบ้านหลังคาบ้านประตูบ้านบันไดบ้านเป็นส่วนประกอบส่วนต่างๆของบ้านอ่ะเดือนนี้ครับดาวเล็กๆที่สำคัญโคจรสถิตตำแหน่งดีผมไล่ลำดับนะเริ่มตั้งแต่ดาวพุธดาวตัวตนหรือดาวเจ้าเรือนและดาวเจ้าเรือนกัมมะสถิตเรือนกดุมภะหรือเรือนการเงินดาวตัวตนหรือดาวเจ้าเรือนสถิตเรือนการเงินราศีกันต้องได้เงินสิราศีกันต้องไปนั่งอยู่ในกองเงินราศีกันต้องมีเงินดาวดวงเดียวกันนี้ยังเป็นดาวเจ้าเรือนการงานก็เช่นเดียวกันสถิตเรือนการเงินใช่ไหมเงินที่ได้ก็ต้องมาจากการทำงานถ้าไม่มีงานยังไม่ได้งานคราวนี้แหละจะได้งานและงานนั้นก็จะทำให้ท่านได้เงินพร้อมกันนั้นเวลาเดียวกันนี้ในเรือนกระดุมพระยังมีดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนกดุมภะได้เป็นมาตรฐานเกษตรเกาะกลุ่มรวบด้วยคำว่าเกษตรแปลว่าความสมบูรณ์พูนสุขนี่คืออีกอันหนึ่งคืออีกเหตุผลหนึ่งที่ราศีกันต้องสมบูรณ์ด้วยเงินทองรายได้และดาวศุกร์ยังเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะราศีกันต้องมีความสุขกับเงินทองรายได้นั้นไม่ใช่ได้เงินแต่ดีใจแป๊บเดียวหน้าแห้งหน้าเหี่ยวอีกแล้วเพราะหนี้รออยู่ต้องเอาเงินไปใช้เขาอย่างนี้ไม่ใช่นะครับสุดท้าย นอกจากดาวพุธดาวศุกร์ก็มีดาวสำคัญอีกดวงมาเกาะกลุ่มร่วมด้วยในเรือนกดุมภะนั่นคือดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนวินาศตำแหน่งหลังลัคนาดาวอาทิตย์สถิตตำแหน่งนี้ตามปกติถือเป็นมาตรฐานเสียดาวอาทิตย์เป็นนิจหมายถึงดาวอาทิตย์เสื่อมแต่กฎโหราศาสตร์ดาวอาทิตย์นิจนั้นดาวอาทิตย์สถิตเรือนราศีตุลแล้วดาวเจ้าเรือนราศีตุลคือดาวศุกร์ไปได้มาตรฐานดีอันนี้ทำให้นิจฟื้นซึ่งเดือนนี้เป็นจังหวะพอดีดาวศุกร์ไปได้มาตรฐานเกษตรก็เลยทำให้นิจฟื้นดาวอาทิตย์กลับมาดีดาวอาทิตย์เจ้าเรือนวินาศวินาศความหมายนี่หมายถึงความลับหรือสิ่งเหนือความคาดหมายกับดาวอาทิตย์ยังหมายถึงความสว่างรุ่งเรืองทั้งหมดทำให้ราศีกันต้องมีเหตุดีใจยิ้มย่องผ่องใสกับเงินทองรายได้ที่เกิดขึ้นช่วงนี้ปราณประหนึ่งว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งราศีกันก็ถือเป็นหนึ่งในไม่กี่ราศีที่จัดว่าดวงดีประจำเดือนนี้ครับ ครอบครัวความรักคนมีคู่ถ้าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยคนรักคู่ครองไม่ค่อยจะเอาไหนทำอะไรก็ไม่ค่อยถูกใจเราช่วงเวลานี้ครับเขาหรือเธอก็จะปรับปรุงปรับตัวเข้าหาทำให้ความรักความสัมพันธ์ภายในบ้านภายในครอบครัวเนี่ยราบรื่นยังไม่เคยเป็นคู่ที่ทะเลาะกันเป็นประจำก็จะทะเลาะกันน้อยลงส่วนคู่ที่รักกันดีอยู่แล้วจะช่วยเหลือสนับสนุนแนะนำบางคู่ก็แฟนนำพาโอกาสสร้างความสุขสร้างความมั่นคงเกิดกับครอบครัวเงินทองไหลลื่นดีไม่มีติดขัดฝืดเคืองครับคนโสดราศีกันถ้าไม่มีใครหรือที่ผ่านมาเนี่ยมีแต่ยังไม่ถูกใจช่วงนี้งานเดินเงินดีจะเจอหลายคนยิ้มให้เดินมาทักเดินมาถามพูดคุยรวมตลอดกระทั่งแนะนำตัวผ่านไลน์พิจารณาแล้วทุกคนดูดีหมดดีกันคนละข้อสองข้อแต่ราศีกันไว้คิดอีกทีคนเหล่านี้นั้นมาหาเราตอนเราเริ่มดีตอนลำบากตอนจนไม่มีใครหน้าไหนมาอย่างนี้สมควรคบสมควรเปิดใจไหมนั่นแหละครับคือตัวตนราศีกันราศีกันส่วนใหญ่เนี่ยสุดท้ายเกินกว่าครึ่งครองตัวเป็นโสดเพราะเหตุนี้ สุขภาพอุบัติเหตุครับรถที่ท่านใช้งานยางหมดอายุยังถ้าหมดแล้วเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนครับถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยวิ่งทางไกลก็เติมลมให้พอดีอย่าอัดแน่นเกินไปรวมตลอดกับท่านราศีกันที่ใช้รถ อี วี ครับเติมลมตอนยางร้อนขับรถบนถนนเฉียดร้อยโลแล้วไปเติมไม่ดีนะครับท่านตามเกณฑ์ชะตาราศีกันมีโอกาสประสบอุบัติเหตุยางแตกยางระเบิดทำให้รถเสียหลักกับอีกอย่างหนึ่งครับวิ่งตามถนนระวังขอนไม้หล่นขวางถนนอยู่ถ้าไปเจอก็แนะนำเลี่ยงนะครับหรือถ้าจวนตัวแล้วก็ชะลอความเร็วอย่าเหยียบครับถ้าเหยียบไม้นั้นจะกระเด็นกระดอนลอยขึ้นมาสร้างความเสียหายกับตัวรถไม่ก็เป็นอุบัติเหตุกับตัวท่านได้ แนวทางเสี่ยงโชครอบแรกต้นเดือนหนึ่งพฤศจิกายนเนี่ยตรงกับวันเสาร์ขึ้นสิบเอ็ดค่ำเดือนสิบสองปีมะเสงหมายเลขนำโชคเกี่ยวกับสิ่งที่คนรักคู่ครองของท่านใช้งานรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ทะเบียนอะไรครับถัดมาคือหมายเลขโทรศัพท์สามตัวสุดท้ายสองตัวท้ายเนี่ยหมายเลขอะไรนั่นแหละครับอุปกรณ์เสี่ยงโชคสำหรับงวดนี้กลางเดือนสิบหกพฤศจิกาตรงกับวันอาทิตย์แรมสิบเอ็ดค่ำเดือนสิบสองปีมะเสงหมายเลขนำโชคอยู่ที่อุบัติเหตุใหญ่ครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้นในเมืองหลวงหรือปริมณฑลเป็นอุบัติเหตุเกี่ยวกับรถยนต์และต้องเป็นข่าวถ้าเป็นเรื่องที่เกิดเฉี่ยวชนธรรมดามีให้เห็นเป็นประจำทุกวันทุกเวลาอันนั้นไม่ใช่ครับต้องอุบัติเหตุใหญ่เกี่ยวกับรถยนต์การเดินทางมีผู้เสียชีวิตหลายคนและเป็นข่าวใหญ่ข่าวดังเหตุการณ์ที่ว่านี้มีหมายเลขอะไรเกี่ยวข้องบ้างขออนุญาตนะครับนำหมายเลขนั้นแหละมาเสี่ยงโชคสำหรับงวดนี้ แนวทางทำบุญเสริมชะตาครับแนะนำสร้างบุญสร้างกุศลด้วยการถวายสังฆทานจัดหาสิ่งของจำเป็นสำหรับพระภิกษุสามเณรผู้ถือศีลผู้ถือบวชกับตักบาตรเช้าหรือร่วมบุญอื่นๆร่วมสวดมนต์เจริญภาวนาทำทานถวายทานคือทำอะไรก็ได้ครับขอให้มีความหลากหลายและทำด้วยจิตบริสุทธิ์อานิสงส์ผลบุญครั้งนี้จะทำให้ราศีกันย์พบความสุขความสำเร็จอย่างที่ใจต้องการตามอิทธิพลดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์นำหน้าลัคนาหรือสถิตเรือนกดุมภะ ท่านผู้ชมครับหนึ่งในบริการดูดวงของผมอาจารย์สมเจตแสงคำณเวงกำพูซึ่งเป็นบริการสำหรับท่านที่อยากรวยมั่งคั่งท่านที่เก็บเงินไม่อยู่หรือกำลังวางแผนบริหารการเงินผมแนะนำบริการนี้เลยครับดูดวงวางแผนการเงินด้วยประสบการณ์การทำงานโหราศาสตร์ฮวงจุ้ยและที่ปรึกษาธุรกิจมากกว่า ยี่สิบ ปีบริการนี้พร้อมให้คำตอบเพื่อชี้ทางความมั่งคั่งสำหรับท่านห้าข้อใหญ่ๆด้วยกันข้อที่หนึ่งดาวการเงินตามพื้นชะตาท่านนั้นคือดาวอะไรอยู่ตำแหน่งไหนรู้ดวงดาวและรู้ตำแหน่งเพื่อบอกให้รู้ว่าต้องทำงานอะไรจึงจะสอดคล้องกับพื้นชะตาและมีเงินเหลือนำเรียนนะครับคนเรานั้นทำอาชีพอะไรทำมาหากินตรงไหนทำได้หมดแหละครับแต่จะร่ำรวยจะรุ่งเรืองและมีความสุขยิ่งกว่าถ้าท่านหาเงินทำอาชีพสอดคล้องตามดวงดาวในพื้นชะตาสองเมื่อรู้ข้อมูลตามข้อหนึ่งแล้วบริการนี้ยังจะบอกอีกว่าท่านต้องวางแผนการเงินยังไงเก็บเงินแบบไหนและสามนับตั้งแต่บัดนี้ดาวการเงินดวงการเงินตามชะตาท่านจะดีโดดเด่นเจิดจ้าอาระอารามมีช่องทางทำเงินไหลมาเทมาตอนไหนรู้ตรงนี้ก็เพื่อเตรียมตัวให้พร้อมเตรียมร่ำรวยมั่งคั่งมั่นคง สี่ นอกจากอาชีพหลักถ้าอยากทำอาชีพเสริมหรือ Passive Income ทำอะไรได้บ้าง และต้องทำแบบไหนรายละเอียดตรงนี้ผมก็มีพร้อมเสิร์ฟสำหรับท่านในบริการนี้ และรวมทั้ง ห้า ตำแหน่งทิศทางตั้งวางที่เก็บเงินตู้เซฟภายในบ้านภายในสำนักงานตั้งตรงไหนแบบไหนเพื่อให้เงินทองพอกพูนจ่ายเงินปุ๊บเงินสวนกลับเข้ามาปั๊บหรือแปดโมงเช้าจ่ายเงินสิบไม่ถึงเก้าโมงเงินกลับมาเป็นแสนตำแหน่งเก็บเงินฮวงจุ้ยที่เก็บเงินเหมาะสมสอดคล้องกับชะตาตามชะตาท่านคือความมหัศจรรย์ที่จะทำให้ได้ในสิ่งนั้นครับไม่ใช่แค่นี้นะครับรายละเอียดปลีกย่อยเช่นว่าดวงนี้ใช้กระเป๋าเงินสีอะไรให้ส่งเสริมชะตาทั้งหมดนี้คือหลักๆที่ท่านจะได้รับจากบริการดูดวงวางแผนการเงิน สนใจใช้บริการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอดอาจารย์สมเจตหรือโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่